พุทธศาสนิกชนในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะคะ ก็ร่วมสืบสานประเพณีเปลี่ยนผ้าพระสามองค์เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ นางสุริยพันธ์ณสงขลานะคะท่านเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ได้นำพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอเทพาร่วมกันสืบสานประเพณีเปลี่ยนผ้าพระสามองค์ เพื่อส่งเสริมความเป็นสิริมงคล โดยจัดกิจกรรมขบวนแห่ผ้าห่มพระที่ประดับตกแต่งอย่างสวยงาม พร้อมด้วยขบวนกลองยาวนะคะ นอกจากนี้ยังมีขบวนนางรำรำเวียนรอบพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระสามองค์ ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการเปลี่ยนผ้าห่มพระ โดยมีนายอำเภอเทพา นายกเทศมนตรีตำบลเทพา ผู้แทนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา พี่น้องประชาชนในพื้นที่ทั้งใกล้และไกลร่วมงานกันอย่างคึกคักค่ะ จัดขึ้นที่วัดเทพาไพโรจน์นะคะ ตำบลเทพา เพื่อที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นในพื้นที่นั่นเองค่ะ
ครับมาฟังประวัติของวัดแห่งนี้นะครับวัดเทพาไพโรจน์ชื่อเดิมว่าวัดพระสามองค์นะครับเป็นวัดเก่าแก่ไม่ทราบปีก่อตั้งที่แน่ชัดแต่บรรพบุรุษชาวเทพาเล่าสืบต่อกันมาว่าเมื่ออดีตการมีพระธุดงค์มาจำพรรษาที่แห่งนี้แล้วก็ปั้นพระพุทธรูปขึ้นมาสามองค์ชื่อว่า พระจังหันพระเกศรและพระแก่นจันทร์นะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพของพุทธศาสนิกชนมาตั้งแต่โบราณกาลทุกปีชาวเทพาและพื้นที่ใกล้เคียงจะร่วมกันส่งน้ำและเปลี่ยนผ้าให้พระสามองค์ แล้วก็จนกลายเป็นประเพณีที่เรียกว่าประเพณีเปลี่ยนผ้าพระสามองค์นะครับอ่านี่คือประวัติของวัดที่สงขลานะครับ